พี่น้องว่าอาหารอันนี้คืออิหยังพี่น้อง อาหารอันนี้กินได้ทั่วไป กินได้ทุกเพศทุกวัย ต้มน้ำเดือดเดือดครับผม แล้วก็ใส่เส้น แล้วก็ตักกินเลย ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นกะ
แซ่บคือหยังอีกเด้อนี่
มาม่าน้ำใสครับผม ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นลอง เดี๋ยวสิบอกวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ
โอ้ <laughs> ข้อยอยากกิน แต่หมายว่าเจ้าคือบ่ยำพี่น้อง เจ้าคือบ่ยำเฒ่าซั่น เดี๋ยวข้อยขอกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวยำมื้อเว้นจั่งยำซั่น ยำก็สิมีแต่มาม่าคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปใส่พริก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินอันนี้นำกัน ต้มเส้น ต้มน้ำใสสั่น อันขนส่งเปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากสั่งของค่ะ สั่งได้เด้อจ้า ขนส่งเปิดแล้วนะคะ พี่น้องอยากสั่งปลาสั่งนี่ก็สั่งได้แล้วเด้อค่ะ ส่งได้ปกติแล้วจ้ะ หลังจากที่หยุดยาวมาสงกรานต์ สามสี่วัน
แม่หนูล้างหน้าแล้วนะ
หรอ อืม ล้างหน้าแล้วหรอ ไปเช็ดหน้าออกไปเร็วๆ
เอ
อืม
ผ้าอยู่ไหนผ้าอยู่นู้นผ้าอยู่นู้นผ้าอยู่นู้น
น้ำใส เส้นหมี่ มาม่า อัน
จังเช็ดหน้าเสร็จแล้ว
เหรอ มานั่งกับแม่มา
ฮ่าฮ่า
เนี่ย มา มานั่งคุยกับป้าป้าน้าน้ามาเร็ว
ป้านานาหนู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 มันแม่จะไปรับมันใหม่แล้วค่ะ
นั่งนั่งนั่งเก้าอี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูหนูจะไปรับมันใหม่มาอีกแล้วค่ะ
แม่กินอะไรคะ
แม่กินข้าวปุ้นจะไปรับมันใหม่ค่ะแม่จะไปรับใคร
วันใหม่ยังไม่มาวันนี้
แม่จะไปรับใครแม่
อืม
จะไปรับใคร
ยังไม่ได้รับใครค่ะ
แม่จะไปรับใครแม่ไปรับไปรับมันเหรอ
ฮะ
ไปรับมันใหม่เหรอ
เด็กน้อยเนาะก็เราก็เว้าไปเนาะพี่น้อง
อีกหน่อยนะ
นั่นเด็กน้อยอีหยังสันเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่เด้อ
แม่ตัวใหญ่แล้วแม่พ่อดูนี่นะพ่อมาอีกหนึ่ง
จากเทศกาลสงกรานต์
พ่อเอาหมอนอันนี้มาให้หน่อยเอาหมอนนั้น
ต่อไปกับเทศกาลบุญบั้งไฟ
พ่อเดี๋ยวหนูเอาหมอนทิ้งของมากกว่า
นี่นี่ ผู้ใดบ่ได้มาสงกรานต์ก็มาบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เดินได้ ตักตั้ง แม่
บุญบั้งไฟแต่ละหมู่บ้าน แต่ว่าบุญบั้งไฟทางนี้ได้ม่วน
ถือนี้ไว้ให้หน่อย
ทั้งร้อยเอ็ดทั้งยโสนี่เนาะพี่น้อง ว่าสิต้มสองห่อบักคือสิหลายโพดทั้งใส่ผัก
พ่อกระเป๋าออก กระดาษ กับ เดินทาง ฉันไม่
คืออยากแต่เมื่อวานนี่ละ
ไม่เอา
กะหล่ำ
สลัม
มีทั้งสุกทั้งดิบ
พ่อดูนี่นะ พ่อดูนี่นะ พ่อดูนี่
โดดเหรอ
พ่อดูนี่นะ
จ้า อู้เก่งฮะ
แม่เนก็เรียนตามภาษาละพี่น้อง
โอ้โอ้
ก็จะเปิดเทอมวันที่สิบหกพฤษภาคม
พ่อหนูบอกเดี๋ยวหนูไปเอาหมอนอีกเลยนะ หนู หาเดี๋ยวพ่อไม่เอานี่ไงซ้อนอยู่นี่ไง
สิบหกพฤษภาคมเปิดโรงเรียน
ซ้อนอยู่นี่ ซ้อนอยู่นี่
พ่อกับแม่ก็เตรียมเงินหาเงินซื้อสูท
พ่อดูนี่นะ
จ้า
เอาหมอนอีก
อากาศบ้านเราก็อบอ้าว ต่อไปก็หน้าฝนถ้าหน้าฝนนี่ก็ ที่ว่า มนุษย์เรานี่เป็นมนุษย์เรานี่เป็นเพศที่บ่ ที่บ่พอดีเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ ร้อนก็ว่าร้อนหนาวก็ว่าหนาว ฝนตกหลายก็ว่าฝนตกหลาย
พ่อดูนี่นะ
อืมเก่งมากเดิน
พ่อทำแบบนี้ดูสิ ห้ามทีเดียว
แต่หน้าฝนนี่พ่อค้าแม่ค้านี่ลำบาก
ทำแบบนี้เดียวเนี่ย
ฮะ
ทำแบบนี้เดียว
อืม
เดี๋ยวก่อนนะมันติดกันไหม
ข้อยมักหน้าหนาว หน้าร้อนก็บ่ดี
เอาหมอนเหยียบ
หมูยอแซ่บๆหมูยอนี่มันดึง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 ดิข้าวที่แซ่บหมูยอทั้งอุบลเนาะพี่น้องเนาะหมูยอทั้งอุบลแซ่บอีหลีที่เพิ่นห่อใบตอง
พ่อ ดู
ฮะ
หมูยอลพบุรีเองจ้ะ
มาดู
พ่อหมูยอลพบุรี
พ่อดู
นี่บ่
ดูก่อน
ก็หมูยอเวียดนาม
พ่อดู
ที่ห่อใบตองคืออุบลไหม
อืม
ไหนอ่ะอีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่ง
ไม่ได้พ่อถูกหวยนะ
ไม่ถือ
เนี่ยเนี่ยมาบอกป้าป้านานาหน่อยสิหวยออกอะไรคะ
หวยออกคิ้วหวยออกหวยออก
อ่ะ
แปด
นี่แปลงรถผี
เฮ้ยอะไรมันแข็งอะไรมันเป็นแบบนี้วะกูจะแขนให้ดูมึงไม่ต้องมาหานี่
หวยออก ไปจับใส่ อาจารย์นี่นี่บอก
หวยออกอะไรนี่นี่
หวยออกสิหวย
พ่อพ่อถูกหวยกี่ล้านนะ
สองหลัง
สองล้าน
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้พ่อเพิ่นถูกหวยสองล้านหวยออกอีหยังไปจับใส่เอาเด็กน้อยเนาะแต่เมื่อเช้านี้เขียนบอกแม่เลขหนึ่งกับเลขสองเฮ็ดไปตามภาษาเพิ่นแหละผู้ใดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกะบุญวาสนาของเพิ่นแต่เก่าแต่หลังผู้ใดที่ถูกรางวัลอ่าน้อยๆลงมากะบุญวาสนาเพิ่นแต่เก่าแต่หลังผู้ใดที่บ่ถูกกะบุญวาสนาเฮาที่ <laughs> แต่เก่าแต่หลังอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้องบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นถูกแต่กะอุ้ยอุ้ยอยากถูกคือเพิ่น คนเราเฮ็ดบุญมาบ่คือกัน แต่ชาติปางก่อนเฮ็ดบุญมาก็บ่คือกัน เพิ่นเฮ็ดมาหลายเจ้าของเฮ็ดมาน้อยมันก็บ่ถูกคือเพิ่นล่ะเนาะ แต่ว่าการที่ห่าเที่ยถูกรางวัลใหญ่ใหญ่มันก็มีทุกขลาภ คันผู้ใดเฮ็ดดี มันเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นก็
พ่อจ๋า
จ้ะ
ดีไป
ร้อนเหรอนั่งลง
คันผู้ใด
นั่งนั่งตรงพัดลม
ห่าลางคน
นั่งตรงพัดลมอืมนอน
ถูกรางวัลมาก็ได้เลิก ครอบครัวแตกแยก ห่าลางคนก็ ล้มหายตายจาก ห่าลางคนก็ใช้บ่พอปีก็เบิด มันแล้วแต่อยู่ที่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ง่ายยังไง
ก็
อืม
ฝนจะตกแล้วนั่น
ฝากอุดหนุนสินค้าแหน่เด้อจ้ะ
ว้ายมึงอย่ามาทุบเลยมึงอย่ามาทุบ
ขนส่งเปิดแล้ว
มานี่
พอได้มีเงินซื้อชุดนักเรียนให้เนเน่เปิดเปิดเทอม
มานี่มานี่ มานี่เร็ว
ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าเด้อสินค้าของแพรน่ะ ปลาพวกปลาพวกเอ่อปลาส้มปลา ส้มไข่ปลาอิหยังนี่ล่ะจ้ะพี่น้องกะผู้ใดสนใจกะศูนย์
อ่ะ
เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้านะคะขนส่งเริ่มเปิดวันนี้ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีค่ะ